สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ก็มีคอมเมนต์มาถามว่าพ่อปู่388ที่ท่านป่วยอยู่ที่ไหน สาวดำก็พูดไปในคลิปแล้วนะคะ ว่าท่านอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนมค่ะ ตั้งแต่ท่าน ไปรู้สึกว่าจะครบเดือนพอดีแล้ว สาวดำก็อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่สวนธรรมค่ะ นะคะ ก็เก็บปัดกวาดเช็ดถู ดูแลกระท่อมศาลาค่ะ สวดมนต์อยู่ที่นี่นะคะ ส่วน น้องโอร่างแม่ย่าศรีปทุมมา ไม่ได้มาสวดมนต์ที่กระท่อมศาลากับ สาวดำนะคะ เพราะว่าเขา ทำงานเขาเหนื่อยเขาก็สวดที่บ้านเขา นะคะ ก็มีแต่สาวดำค่ะ ซึ่งอยู่ที่สวนธรรมนะคะ แล้วก็สาวดำก็จะมาบอก FC ทุกท่านค่ะ ว่า จะได้ย้ายพ่อปู่388มาที่ โรงพยาบาลสังขะนะคะ เพื่อที่จะได้ใกล้กับ ได้อยู่ใกล้กับ ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อที่จะได้ไปเยี่ยมได้ง่าย ๆนะคะ สาวดำยังไม่ได้ไปเลยค่ะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า มัน เวลาคนเราเวลามีเงินน้อย ไม่สามารถที่จะพอไปได้ สาวดำก็พูดให้ท่านฟังตรงๆค่ะ ถ้ามีเงินเยอะ สาวดำก็ไปแล้วค่ะ ถึงพ่อปู่388แล้วนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเงินน้อยไม่สามารถไปถึงนะคะ เพราะว่าไม่ต่ำจาก 5-6 พันนะคะ ที่ไปกลับ นะคะ สาวดำก็ได้แต่ โทรคุย นะคะ โทรคุยกับท่าน ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ยังไม่ลืมพ่อปู่388นะคะ แม้นว่าจะมีอุปสรรคปัญหามากมายก่ายกองนะคะ สาวดำก็สู้ นะคะ สู้ ชีวิตเกิดมาต้องสู้ค่ะ สาวดำก็มีกำลังใจกับ FC ที่ ยังพอหลงเหลืออยู่ที่อยู่ในช่องของสาวดำซึ่งไม่ได้ออก ไปหาตัวเลขอะไรที่ไหนก็ไม่ได้ไป ตัวเลขถ้านอกจาก อาจารย์ท่านสื่อเอากับปู่ย่าที่อยู่สวนธรรมค่ะ เพราะว่าที่สวนธรรมสาวดำนั้นก็เป็นสวนธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ มีพ่อปู่แม่ย่าอยู่หลายพระองค์ นะคะ มีเหล่านาคนาคีนาคา อยู่สถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ปัจจัยที่ FC ส่งมานะคะ ก็ส่งเข้าในบัญชีของพ่อปู่388 ซึ่งเป็นบัญชีของสาวดำที่เปิดให้ท่านตั้งแต่ปีได้2 ปี 3 ปีนี้ล่ะค่ะนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ ตอนนี้ จะพูดว่ายังไงดีล่ะ ก็สาวดำพูดตรงอะนะ มันจะพูดไม่ตรงก็ไม่ได้ค่ะ ก็มันก็รู้สึกอึดอัด สาวดำก็อยากไปเยี่ยมค่ะ อยากไปเยี่ยม พ่อปู่388ค่ะ แต่ปัจจัยสาวดำไม่คือมีน้อยค่ะ มีอยู่1,000 กว่าบาท นะคะ ที่ FC ได้ส่งปัจจัยไปให้ ถวายกับพ่อปู่ นะคะ ก็เป็นบัญชีส่วนตัวของท่าน นะคะ บัตร ATM ก็อยู่กับท่าน ท่านก็ส่งไปที่ธนาคารกรุงเทพนะคะ แต่ว่าเห็นท่าน บอกกับสาวดำนะคะ เมื่อวานนี้ว่าจะย้ายมาที่โรงพยาบาลสังขะ นะคะ สาวดำก็ ไม่ทราบว่าท่านจะย้าย มาอยู่ที่โรงพยาบาลไหนไม่ได้ถามท่านนะคะ เมื่อวานนี้ นะคะ ก็เลยบอก FC ค่ะ นะคะ ส่วนตัวเลขที่ท่านได้ นิมิต ฝันอยู่ที่โรงพยาบาลที่ท่านไลน์มาบอกนะคะ จะเป็นเลข179นะคะ179ค่ะที่ท่านนิมิต นะคะ ก็สาวดำก็เลยบอก FC ค่ะ ว่าเป็นเลขของพ่อปู่388ที่ท่านนิมิตฝันนะคะท่านผู้ชม เป็นเลข179นะคะ ท่านส่งมาให้ในไลน์ แต่ว่าท่านส่งมาเป็น79ตั้งแต่หลายวันแล้วแต่สาวดำไม่ได้อ่านไลน์นะคะ แล้วท่านบอกแต่ท่านส่งมาเป็นเลข79ตั้งแต่ได้ 5-6 วันแล้วแหละแต่ทีนี้ไม่ได้อ่านไลน์คือว่า ท่าน เป็นคำพูดมา แล้วสาวดำก็ไม่ได้เลื่อนขึ้นไปดูนะคะซึ่งท่านโทรมาท่านถึงบอกว่าให้เอาลงให้ FC เป็นเลขที่พ่อปู่388ท่านนิมิตฝันอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ของสาวดำ ที่อยู่ อำเภอหนองสองห้องนะคะ ที่ได้นำร่างพ่อปู่388ที่ท่านวูบ ฟุบ อยู่ที่นครพนมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาม ท่านส่งโรงพยาบาล นะคะคือหามขึ้นรถเอาไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลที่ จังหวัดนครพนมค่ะ นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่ง พระอาจารย์เล่าให้สาวดำฟังค่ะ ท่านก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะ ช่วงหลังๆมาท่านก็ ที่สาวดำเป็นคนไปเอายาที่ โรงพยาบาลอำเภอแวงน้อยนะคะ ไปเอามาให้ท่านทีละกล่อง กล่องหนึ่งก็มีเป็น100 เม็ดนะคะที่เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ ก็เคยไปเอามาให้ท่าน 2-3 ครั้งค่ะ แต่ต้องฉัน เช้าเย็น หรือ3 ครั้งนี่แหละวันหนึ่งอะค่ะ โรคประจำตัวที่ท่านเป็นก็คือเป็นโรคหัวใจโตจ้ะ โรคหัวใจโต หมอบอกว่าเป็นโรคที่อันตรายสามารถวูบได้หรือ ช็อกได้หรือ หมดสติได้ในพริบตาเดียวหมอบอกสาวดำแบบนี้นะคะตั้งแต่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลแวงน้อยค่ะ เป็นโรคที่อันตรายนะคะพออยู่ๆบางทีท่านก็วูบฟุบลงเลยก็เคยเป็นบ่อยค่ะเมื่อก่อนตอนที่ มีปีที่แล้วเนี่ยที่ท่านยังไม่ได้ป่วยเลยนะคะ ปีหนึ่งเต็มๆเลยที่ว่าไม่ได้ป่วยเนี่ยท่านเพิ่งมาเป็นเนี่ยค่ะท่านเพิ่งมาเป็นตอนที่ท่านไป ที่ ขึ้นถ้ำเนี่ยค่ะ นะคะท่านเพิ่งมาเป็นค่ะแล้วเป็นหนักวูบหมดสติไม่รู้ตัวเลย นะคะ สาวดำก็ ถามท่านว่า คนที่เอาไปส่ง นั้นชื่ออะไรอะไรยังไงท่านก็ไม่ได้ถามไม่ได้รู้นะคะ สองคนค่ะคือ สามีภรรยา นะคะที่ท่านไปโน่นนะคะไปเที่ยวไป ไปไหว้พระธาตุพนมล่ะค่ะ ที่ท่านได้ช่วยเหลือพ่อปู่388ไว้ขอ กุศลผลบุญที่ท่านได้ เมตตา มีความ ช่วยเหลือพ่อปู่388ส่งถึงโรงพยาบาลสาวดำต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านมากๆนะคะซึ่งสองสามีภรรยาที่ท่านเป็นผู้เอา พ่อปู่388ไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ สาธุสาธุสาธุขอให้ท่านสำเร็จ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดและปรารถนาค่ะ สาวดำก็เลยมาเล่าให้ท่านฟังนะคะ ซึ่งสาวดำก็ ไม่ได้ไปเยี่ยมท่านแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปค่ะ ก็บอกท่านตามตรงเนาะ ค่ะ FC ของสาวดำก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะ นะคะ ไม่ว่าใครนะคะ ระยะ หลังระยะหน้าระยะเดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ทุกคนก็ต้อง ดูแลตัวเองนะคะเรื่องโรคโควิดข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ก็คือชีวิตของคนเราเกิดมาแล้วก็จะมีขึ้นมีลง ก็เหมือนกันกับที่เราเกิดมาแล้วมีทำชั่วกับทำดี มีขาวมีดำมันก็แบบนั้นล่ะค่ะ แต่ทีนี้ว่า ก็รู้ตัวนะคะว่าทำไมถึง อยู่ในแบบนี้อยู่ในอาการแบบนี้เพราะว่าสาวดำก็อายุ65นะคะ เพราะปู่388ก็อายุ35นะคะ แล้วทีนี้มันมีแบบนี้ค่ะสาวดำ เมื่อวันก่อนเนี่ย สาวดำเนี่ย เปิดประตู ออกมาเปิดประตูบ้านนะคะเปิดประตูออกมาซึ่งจะมีรูปพ่อปู่ศรีสุโธที่ท่านนั่งบัลลังก์อยู่กับแม่ย่าศรีปทุมมา ที่สาวดำเอาตั้งไว้ ข้างประตูบ้าน ที่เราเปิดเข้าไปในบ้านแล้วแต่สาวดำตั้งท่านไว้ ตรงข้างประตูด้านซ้ายมือที่สาวดำเดินออกมา ก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับประตูที่เปิดนะคะเพราะตั้งห่างกันค่ะ เสร็จแล้ว แก้วน้ำนะคะแก้วน้ำซึ่งไม่มีลมเลยค่ะลมก็ไม่มี นะคะ สาวดำเดินออกมายังไม่ทันได้เปิดประตูบานใหญ่นะคะ แก้วตกลงมาแตกดัง เพี้ยเลยค่ะแก้วน้ำอะค่ะแก้วน้ำที่ใส่ถวายท่านนะ แต่แก้วน้ำในนั้นมีน้ำอยู่ครึ่งแก้วเพราะว่าสาวดำไม่ได้อยู่บ้านหลายวันเพิ่งกลับมาบ้านได้2 วันนะคะ ก็กะตั้งใจว่าจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ตั้งให้ท่านในวันนั้นแหละ แต่ว่าสาวดำก็ตกใจค่ะว่า ลมก็ไม่มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ไม่มี แล้วทำไมแก้วตกลงมาแตกเพ่งเลยค่ะแตกหมดเลยคือแล้วมันแตกละเอียดเพราะว่า พื้นมันก็เป็นพื้นปูนค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยตกใจ นะคะ ก็เลยมาเล่าสู่ FC ฟังก็อาจจะ ฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ สาวดำก็ มาเล่าให้ FC ได้ฟังกันค่ะส่วนเลขที่ตัวเลขที่พ่อปู่ท่านนิมิตฝัน ได้179เดี๋ยววัน หน้าสาวดำจะให้ดูใน นั่นกันในไลน์ที่ท่านไลน์มานะคะ ในไลน์ที่ท่านไลน์มานะคะ ในไลน์ที่ท่านไลน์มา ให้ สาวดำ อ่านนะคะเดี๋ยวสาวดำไอ้นี่ก่อนจ้ะ อ๋อสาวดำนึกออกแล้วเพราะปู่ท่านจะย้ายมาที่โรง พยาบาลสังขานี่เพราะว่าที่นั่น มีอะไรมี นะ สาวดำดูก่อนนะคะที่ท่านไลน์มาบอก มันมองไม่เห็น ขอให้ท่านโชคดีนะคะ